สวัสดีครับช่างพงครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเกี่ยวกับ ที่ลูกค้าถามมาว่า แต่งเดือยยังไง เวลาแต่งชอบเป็นปีกผีเสื้อ แล้วเน้นตรงเดือยยังไง ไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลัง อันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำวันนี้นะครับม้วนเดียวจบเลย เดี๋ยวมาดูกัน มา สมมุติว่าอันนี้คือมีด ที่เราได้มาแล้วเนาะ ทีนี้เวลาที่เราแต่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน ตรงนี้ครับเนี่ย ตรงนี้นี่ชัดไหม
ชัด
คือบริเวณนี้ครับเนี่ยบริเวณโคนเดือยเนี่ยครับ ที่เราแต่งเนี่ย เราจะใช้หินนี่เน้นนะครับ เน้นไปช่วงนี้ แล้วเวลาเราวางหินเนี่ยครับเราจะวางอย่างนี้ใช่ไหม แต่แต่เวลาที่ ลูกค้าเนี่ย เน้นให้ตรงเดือยเนี่ยมันโค้งมนอยู่ตลอดเวลาหรือมันแหลมอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ก็จะเน้นไปตรงที่ตรงนี้ครับแล้วเผลอครับเผยอขึ้นมาตรงนี้มาพอเวลาที่เราเน้นไปด้านในเนี่ยด้านนอกก็จะเผลอขึ้นมาด้วย ทีนี้พอเผลอขึ้นมาพอพอท่านถูไปสักสองสามรอบแค่นั้นแหละครับ ตรงนี้มันจะเข้าไปข้างในเลย จะเข้าไปตรงนี้เลยเดี๋ยวผมผมทำให้ดู อ่าสมมติว่าตัวนี้แล้วกัน อ่าจะเป็นอ่าเดี๋ยวเอาต้นหินตัวนี้ก็ได้ อันนี้เป็นหนึ่งซีซีนะ นี่เป็นหนึ่งซีซี ส่วนตัวนี้เป็นไม้ทาบนะครับไม่ต้องถาม ทีนี้พอเวลาที่อ่าเราแต่งเนี่ย เราก็จะเน้นครับเราก็จะเน้นพอเน้นเสร็จปั๊บเราก็เผลอครับเผลอขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยครับแล้วก็เน้นไปตรงนี้เกินไปพอเน้นไปตรงนี้เสร็จปั๊บตัวนี้จะกลายเป็นปีกผีเสื้อ มันก็จะโค้งมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะโค้งมาอย่างนี้ ก็ไปอย่างนี้ ปัญหาพวกนี้ แก้ได้ แต่เวลาที่ลูกค้าทำอ่ะ ผมผมก็จะบอกว่า ให้ ลูกค้า เน้นกดมาทางด้านขวาหน่อยคือตรงนี้ครับ ขวามือเราเนาะเราเวลาทำจะวางอย่างนี้ใช่ไหมพอเราเผลอนี่ครับเผลอขึ้นอย่างเงี้ย ทีนี้พอเวลาเราแต่งโคนเดือยนะครับเราก็จะเน้นอย่างนี้ เนี่ยครับ เพื่อให้โคนเดือยตรงเนี้ยมันเป็นร่อง แล้วก็เป็นไปไปกินงานเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับง่ายๆเลย เห็นไหมมันแหว่งดูตรงนี้ก็ได้ นี่เห็นไหมครับมันแหว่ง เห็นไหม
อือฮึ
พอมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเสร็จปั๊บ ลูกค้าก็เน้นต่อครับทีนี้หวังว่าจะให้ตรงนี้มันหายไป ก็เลยเน้นอย่างนี้ต่อ พอเน้นอย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ยครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ เห็นไหม เนี่ยครับ อันนี้ชัดไหม
ชัด
มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ มันจะกลายเป็นปีกผีเสื้อเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยครับ เป็นแบบนี้ขึ้นไป ทีเนี้ยเวลาพอเป็นอย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ย ผมก็จะบอกว่าเน้นขวาเข้ามาหน่อยครับ เพราะว่าถ้าลูกค้าเน้นที่โคนเดือยไปเรื่อยๆ มันก็จะกินลงไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะแหลมลงมาเรื่อยๆ ก็กลายเป็นสามง่ามอย่างที่ผมเคยบอก ทีนี้พอพอเกิดอย่างเงี้ย เวลาแก้ปัญหาก็คือ ให้ เน้นขวา ทีนี้มีดเนี่ยครับ มันจะมีอยู่สองสองด้านก็คืออ่าไอ้ด้านหนึ่งมันจะเล็กหน่อย ด้านหนึ่งมันจะใหญ่หน่อย ก็ ถ้าทางที่ดีก็คือเอาฝั่งเล็กอะครับ เข้าที่เป็นเหลี่ยมอย่างนี้เลยนะผมผมไม่ได้ลบเหลี่ยมนะ ผมก็จะเน้น เน้นอย่างนี้ครับ นี่ครับ เน้นขวา พอเน้นขวาเสร็จปั๊บครับเนี่ย มันจะกินมาถึงนี่ก่อนเห็นไหม เนี่ย หินหนึ่งสี่สี่เวลาแต่งถ้าเดือยมีปัญหาแบบนี้อย่างเป็นพวกพี่สงพี่เสื้ออะไรพวกเนี้ย หินหนึ่งสี่สี่หนึ่งสองสองหนึ่งห้าศูนย์เนี่ย มันจะใช้ไม่ค่อยได้ผลอย่างที่ผมบอกทุกครั้ง อันไหนที่มันดีกว่าก็ใช้ตัวนั้น มันจะเป็นหินขาวแบบนี้ครับ นี่ครับ หินขาวแบบนี้เลย นี่ครับ เบอร์แปดร้อย อย่างที่ผมบอกทุกครั้งว่าเบอร์แปดร้อยคำถามก็คือเบอร์แปดร้อย มันไม่ละเอียดเลยช่าง มันไม่หยาบเลยช่าง อย่างที่ผมบอกทุกครั้งก็คือหินเบอร์แปดร้อยเนี่ย มันมีความเป็นคมกว่าหินชนิดอื่น แล้วก็แข็งกว่าหินชนิดอื่น หินเบอร์แปดร้อยจะไม่อมน้ำหินแกรนิตคือจะไม่อมน้ำนะครับ อันนี้แนะนำ ให้เข้าใจไว้ ทีเนี้ยหินพวกนี้เนี่ยเวลาแต่งเดือยที่มีปัญหาทุกครั้งที่ผมบอกเนี่ย มันจะแต่งได้ดีกว่าหินชนิดอื่น เนี่ยเข้าการโฆษณาขายหินอีกแล้ว เดี๋ยวก็หมดอีกแล้ว
อืม
แต่ก็เดือดร้อนกันอีกแล้ว อ่ะ ต่อเลยครับ นะเห็นไหมครับ พอเป็นหินขาวเสร็จปั๊บเนี่ยครับ เห็นไหม คมก็จะเสมอแล้ว เห็นไหมครับ คมจะไม่เอียงซ้ายเอียงขวาแล้ว มันจะไม่เสมอแล้วเห็นไหมไอ้มันจะไม่ไม่ไม่เป็นไม่เป็นหลุมไม่เป็นปีกผีเสื้อแล้ว มันจะเสมอกันทันที หินตัวนี้มีความคมมากอย่างที่บอกความเสียหายก็ไม่มีเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ความเสียหายไม่มีเลย ผมบอกว่าหินตัวเนี้ยมันมีความคมความแข็งอย่างที่ผมแนะนำทุกครั้งเนี่ย อันไหนที่ดีที่สุดผมจะแนะนำให้ ส่วนตัวไหนที่ไม่ดี ผมก็จะไม่แนะนำพอแนะนำไปมันก็ ใช้ไม่ดี ที่ที่ที่คุยเรื่องนี้นะเกี่ยวกับหินเนี่ยแหละครับ แล้วก็เกี่ยวกับเวลาที่คุณแต่งมีดเนี่ยเป็นมีดผีเสื้ออันนี้ก็ถามมานะผมก็ตอบให้ พอมันได้อย่างนี้เสร็จปั๊บฝั่งนี้ทำยังไงช่าง เนี่ยครับ มันก็จะต่ำกว่านิดนึง ก็ใช้หินขาวนี่แหละครับ เพราะว่าที่ผมไม่แนะนำให้ใช้หินดำก็เพราะอะไรเพราะว่า คือมันบางอยู่แล้ว มันบางอยู่แล้ว เวลาที่เราไล่เข้าไปอีกรอบนึงเนี่ย มันก็จะเป็นการไล่ง่ายที่สุด ถ้าใช้หินขาวเนี่ยร่องรอยการขีดข่วนมันก็จะน้อยกว่าหิน หยาบหนึ่งสี่สี่หรือหนึ่งสองสองเพราะหนึ่งสองสองกับหนึ่งสี่สี่มันจะมีความหยาบมากกว่าหินชนิดนี้ อ่ะแต่ดูนะฝั่งนี้ผมจะไล่เหมือนเดิมแต่เวลาไล่เนี่ยครับก็จะไล่ขึ้นมาถึงนี่เหมือนเดิมนะ ดูดูสภาพเนี่ยครับจะโค้งจากนี้ลงไปนะเห็นไหม ผมพยายามทุกครั้งครับเวลาแต่งมีดจะต้องไล่แบบนี้เพราะว่า มันทำให้มีดไม่มีพุงมีดจะยังสวยงามอยู่ตลอดเวลา ดูนะครับ เห็นไหมครับ พอผมไล่อย่างนี้เสร็จปั๊บเห็นไหม มันก็จะโค้งลงมาจากนี่เลย นี่ครับเพราะพอเวลาที่ลูกค้าแต่งเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยจะเน้นแค่ตรงนี้ครับเน้นแค่ตรงนี้ก็จะแต่งอยู่อย่างนี้ อยู่แค่ตรงนี้ ก็อยู่แค่ตรงนี้พอนานๆไปตรงนี้ก็จะกลายเป็นพุง ไม่รู้ตัวทีนี้ไม่รู้ตัว พอเป็นมาเรื่อยๆเริ่มเยอะขึ้นเริ่มไม่อยากเอาออกเพราะว่าเสียดายหินพอเวลามาทำทีหลังก็คือ พุงยาวแล้วพุงยื่นแล้ว ทีนี้แนะนำก็คือเวลาแต่งนะครับให้ขึ้นมาข้างบนเลยครับถึงนี่เลย ไม่ต้องกลัวครับว่ามีดจะเสียหายถึงนี่เลยครับยังไงมีดก็ไม่เสียหายยิ่งจะทำให้มีดเนี่ยกรีดง่ายขึ้นแล้วก็สวยดีด้วยนะฮะ นะครับ อย่างนี้ครับ นี่ครับ ด้านเนี้ย ทีเนี้ยด้านนี้ทุกครั้งที่ถามผมก็คือ เอ่อจำเป็นไหมครับที่ต้องแต่งด้านนอก ด้านนอก อันนี้เราเคยแต่งไปแล้วไล่บางไปเรียบร้อยแล้วพอเวลาเราแต่งด้านในเสร็จปั๊บตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรมากครับ แค่นี้ครับ คล้ายๆรูปคมอ่อนคมพับที่อยู่ตรงนี้เนี่ยให้หายไปครับ อ่าเก็บมันไว้ครับไม่ต้องไปทำอะไรมันมาก นี่ครับ นี่ครับก็ใช้แค่นี้ครับ
อีกนาทีครึ่งนะ
โอเคแล้วก็ อย่างนี้ต่อได้เลยครับ ถ้าสมมุติว่าจะเอาเป็น เดือยเม็ดข้าวโพดก็แต่งตรงนี้ครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ อันนี้ครับ นี่ครับวิธีแก้ไข แล้วก็วิธีอย่าพลาดไปทำให้กลายเป็นปีกผีเสื้อแล้วก็เป็นพุงนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่สั้นๆไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะ ก็ทำให้รู้ไว้ว่าเวลาที่เราแต่งมีดเนี่ยอะไรที่จะไปทำให้กลายเป็นมีดที่มีปัญหาเนี่ยก็อย่าไปทำสามารถเลี่ยงได้ก็ฝากไว้ด้วยครับช่องร้านช่างโฮมครับขายมีดแต่งพร้อมกรีดราคาสามร้อยห้าสิบบาทแมคโครสามร้อยแปดสิบแต่งพร้อมกรีดส่งฟรีมีเก็บปลายทาง
เบอร์โทร
เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม ห้า เจ็ด เก้า สามารถสั่งซื้อได้ครับ พร้อมให้บริการทุกท่านครับ อันไหนข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ